สินค้าโอลีถ้าไม่ดีจริง ถ้าไม่มีผลลัพธ์จริง ดับตั้งแต่ตู้คอนเทนเนอร์แรก จากการแหกปากไลฟ์สดณวันนั้น 4 ปีที่ผ่านมา เราไลฟ์สดเพียงคนเดียว ตั้งกล้องเองคนเดียวทุกอย่าง คนไม่รู้จักเลยโอลีคืออะไรณวันนั้นถึงวันนี้นะคะ โอลีเติบโตอย่างก้าวกระโดด จากคนเดียวมาเป็น 2,000 สมาชิกที่อยู่ภายใต้แบรนด์ OLI Cookware
Long time, like 70 years, 20 years ago.
I see.
I tried to find in Thailand, I couldn't find
Oh, really?
Well, if I found maybe in Central or something, it's very, very expensive. So when I see it, I feel like so good. Really, I feel happy.
So happy.
Alhamdulillah.
So happy, alhamdulillah.
This is
So this is, I encourage all the actually Thai people or all the people here to use these things. Why? Better than
ในประเทศไทยมีแบรนด์ดังมากมายที่อยู่เคียงคู่ของประเทศไทย เป็นแบรนด์แล้วนะคะ OLI Cookware ซึ่งเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ให้กับกลุ่มแม่บ้าน เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์กลุ่มผู้ที่ต้องการรายได้ และเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ให้กับกลุ่มพ่อครัว แม่ครัว เพียงแค่อยู่กับบ้าน สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ไม่ใช่ไก่กา เป็นสินค้าที่เราสามารถสร้างเม็ดเงินอย่างมหาศาลจริงๆ ด้วยพลังมือของผู้หญิงเท่านั้นเอง สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่นำเข้าสินค้าถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนลิขสิทธิ์แบรนด์ OLI Cookware สถานที่ตั้งอยู่ที่ 65 โชกุล 3 หาดใหญ่จากประตูบขส.มาดิ่งตรง อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับ JIB หาดใหญ่เป็นสาขาของประเทศไทย ซึ่งลิขสิทธิ์เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จริงหรือใครเป็นผู้บริโภค สามารถเข้าไปดูที่เพจ OLI Cookware หรือ OLI Network Thailand ได้เลยค่ะ ที่มาที่ไปของคำว่าขายเป็นตู้คอนเทนเนอร์ได้อย่างไรกะลาเริ่มต้นจากการทำอย่างไร เป็นตู้คอนเทนเนอร์กะลาเองเป็นการตัดสินใจซื้อการสั่งซื้อสินค้าทั้งหมดจากโรงงาน เพราะอะไร เพราะเรารู้พื้นฐานของผู้หญิง เรารู้นะคะความต้องการของผู้หญิง เรารู้เข้าใจอย่างแก่นแท้ว่าผู้หญิงชอบอะไร ผู้หญิงต้องการอะไร แล้วผู้หญิงอยู่กับอะไร นี่แหละค่ะ ผู้หญิงอยู่กับครัว ผู้หญิงชอบเครื่องครัว ผู้หญิงชอบความสวยงาม ผู้หญิงชอบอะไรที่ใช้ระยะเวลาสั้นๆในการเข้าครัว นี่แหละค่ะ ที่มาของคำว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์กะลาเป็นคนสั่งเองค่ะ สั่งผลิตจากโรงงานโดยตรง ภายใต้แบรนด์ OLI Cookware มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่อุดหนุนสินค้าโอลีบางคนยังไม่รู้ บางคนยังไม่เข้าใจคำว่าโอลีคืออะไรคำว่า OLI Cookware คืออะไร เริ่มต้นจากการไลฟ์สดโดยที่กะลาทำอาหารเพื่อดึงศักยภาพของหม้อ ดึงศักยภาพของ item กระทะแต่ละตัว item ของหม้อแต่ละตัวสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง หลังจากที่คนได้สัมผัสด้วยตา สัมผัสด้วยลิ้นก็คือทำอาหารและให้เขาชิมนะคะ
Minyak alat tanah. หอม
กะละไม่ได้หมักอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะหมอเพียงแค่ไก่เกลือกับขมิ้นสดๆโดยที่ไม่ได้ใส่เครื่องเทศอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะบิสมิลลาห์
หมอมา
หมอขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ไหน เนื้อหวานมาก
ค่ะ
เนื้อหวานมาก
โปรตีนจากเนื้อไก่ไม่ไปไหนค่ะหมอ นี่แหละก็คือเรียลิตี้จริงๆเราไม่ได้ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นหลังจากนั้นความเชื่อมั่นเกิดขึ้นมาจริงๆนี่แหละค่ะอิทธิพลของคำว่าเราขายอะไรก็ตามแต่ถ้าเราสามารถแสดงศักยภาพหรือผลลัพธ์ของตัวสินค้านั้นๆคุณสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าและตัดสินใจควักเงินจ่ายให้คุณได้จริงๆนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เขาสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นเพราะลูกค้าคนที่เรากำลังสื่อคนที่เรากำลังอธิบายเขาตัดสินใจด้วยอารมณ์ที่อยากจะซื้ออารมณ์ที่เห็นแล้ว มันดีจริงตอนนั้นแหละค่ะควักเงินจ่ายจริงๆ หม้อโอลีไม่ใช่ถูกนะคะคุณภาพของสินค้าเนี่ยมันเหนือกว่าราคา ถ้าใครคิดว่าสินค้าแพงรถ Ferrari หรือรถเบนซ์เราคิดว่าแพงไหมคะ Ferrari หรือว่าเบนซ์เขาไม่ได้สร้างเขาไม่ได้ผลิตเพื่อให้กับรัฐซื้อแต่เขาผลิต Ferrari สำหรับคนที่มีเงินก็มีลูกค้าเฉพาะของเขาแตกต่างในสังคมในโลกของเราเนี่ยสินค้าทุกตัวสร้างเขาผลิตขึ้นมามีลูกค้าเฉพาะค่ะทุกคน สินค้าโอลีผลิตขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการ ความรวดเร็วความสุขในครัวต้องการรายได้สินค้าโอลีผลิตเพื่อคนเหล่านี้จริงๆนี่แหละค่ะที่มาที่ไปของคำว่า OLI Cookware เราอาทิเช่นหม้อตัวไหนที่บ้านของคุณมีอยู่ณขณะนี้ที่สามารถจะหุงจะต้มจะแกงจะผัดจะปิ้งจะย่างภายในตัวได้กันลองดูสิคะเดินเข้าไปในครัวได้เลยหาหม้อใบหนึ่งหากระทะใบหนึ่งว่าหม้อและกระทะที่บ้านที่คุณมีอยู่ณขณะนี้เนี่ยหม้อไหนบ้างที่สามารถจะทำได้8อย่างหรือ9อย่างในตัวเดียวกันแต่หม้อโอลีทำได้ คนที่เป็นตัวแทน เราบรรดาตัวแทนโอลีณขณะนี้มีรายได้บางคนต่อปีเขามีรายได้เขามียอดขายเป็นล้านค่ะบางคนเขามีเงินเดือนแล้วนะคะโอลีจ่ายเงินเดือนให้กับเหล่าบรรดาผู้จัดการเป็นเดือนค่ะคนที่มียอดขายคนที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองเขาจะมีกำไรในส่วนที่เขาขายไปเขาจะมีส่วนกำไรที่เขาจะได้ ผู้จัดการเขาจะได้เงินเดือนจากครอบครัวโอลีจากบริษัทโอลีโอลีจ่ายเงินเดือนให้กับเหล่าบรรดาผู้จัดการซึ่งใครที่ต้องการอยากจะรู้ได้รายได้อย่างไร ยากไหมง่ายไหมขายได้ไหมขายได้ไม่ได้สามารถที่จะติดต่อกับตัวแทนข้างล่างนี้ได้เลยและสามารถที่จะติดต่อกับบริษัทโดยตรงซึ่งมีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่ออยู่ข้างล่างนี้นะคะทุกคนค่ะอยากจะให้ทุกคนมั่นใจและเชื่อมั่นว่าโอลีอยู่ในประเทศไทยมา4 ปีเนี่ย ถ้ากะล่ำอยู่ไม่ได้จริงๆกะล่ำไม่สามารถที่จะขายเป็นตู้คอนเทนเนอร์ได้อยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นกับตัวเองถ้าคุณคิดว่า รอก่อนไม่แน่ใจฉันทำไม่ได้ฉันไม่พร้อมนั่นแสดงว่าคุณเองที่ไม่พร้อมเติบโต คุณเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ เราเป็นคนเลือกค่ะทุกคน